เนื่องจากทางเรา Dhamma Baramee นะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ ประคำจักรพรรดิ ร้อยแปด เม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก เก้าพระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจ Dhamma Baramee ลิงก์เพจและลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
นะครับ ชาวราศีธนูของท่านที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันหน่อยว่า ชาวราศีธนูในเดือนนี้จะปังไหม จะดีไหม ทั้งเรื่องความรัก การงาน การเงินนะครับ โชคลาภต่างๆ จะมีเข้ามาในเดือนกรกฎาคมนี้ไหม กลางปีแล้วนะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่เช็คกันนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แอดมินก็ขอให้ชาวราศีธนูนะครับสำรวมจิตให้เป็นสมาธินะครับ สัก สามสิบ วินาทีนะครับ ก่อนที่แอดมินจะเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ดูดวงนะครับ แอดมินก็ขออนุญาตแนะนำสินค้าในกลุ่มบริษัท LCH นะครับ Lady Care by Herb นะ ของคุณปุ๊อ่าคุณปุ๊ท่านนี้ก็เป็นพี่สาวที่นับถือของแอดมินเองนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างที่แอดมินอยากแนะนำเสนอนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม LCH โคคูมิน น้ำมันมะพร้าวผสมสารสกัดขมิ้นชัน ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเมื่อยตามร่างกาย อาการกรดไหลย้อน สำหรับผู้ที่มีอาการหรือผู้สูงอายุ และยังสามารถช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้อีกด้วย Camela ครีมนวดขมิ้นไพรบรรเทาปวด บรรเทาอาการปวด อักเสบ ฟกช้ำ เคล็ดขัดยอก แก้ปวดเมื่อยตามข้อต่างๆในร่างกาย ตัวครีมซึมเข้าผิวเร็ว เย็นไม่แสบร้อนต่อผิว ไม่ทิ้งคราบ ไม่เหนียวเหนอะหนะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณปุ๊โทร
ศูนย์หกสอง เก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสองแปด
หรือแอดไลน์ตามลิงก์ข้างล่างนี้ ก่อนแอดมินจะเปิดไพ่นะครับ แอดมินก็ขออวยพรนะ ให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ ร่ำรวยเงินทอง การงานการเงินสุขภาพเอ่อมีพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ และโชคดีตลอดไปนะครับ ไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูไพ่ที่ท่านได้ <coughs> คือ ธนูนะครับ ขึ้นมาไพ่ สิบดาบนะ ช่วงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ปีพิจิกนะครับ ก็ค่อนข้างหนักงานเรื่องสุขภาพขึ้นมานะ ก็ไพ่สิบดาบของธนูก็ขึ้นมานะครับ ในช่วงนี้ในช่วงนี้กรกฎานะครับ ปัจจุบันนี้เลยนะ หมั่นตรวจเช็คสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับนะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องสุขภาพเข้ามานะ นอนน้อยพักผ่อนน้อยหักโหมงานหนักมากนะชาวราศีธนูนะครับเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยอย่างเรื่องงานนะครับ เหน็ดเหนื่อยเครียดนะไม่ค่อยสบายนะครับดูแลตัวเองให้มากๆตอนนี้ไพ่ดาบปักสิบหลังเนี่ย ระมัดระวังจะเข้าโรงพยาบาลนะอาจต้องแอดมิดผ่าตัดมีโอกาสนะครับนะดูแลสุขภาพให้ดีๆนะ ช่วงนี้เรื่องอะไรให้มันเครียดๆได้ที่เราแบบ ไม่สามารถเอ่อเก็บไว้กับตัวเองเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับก็พยายามระบายออกมาหาเพื่อนคุยหาอะไรนะ ที่มันทำให้เราให้เรารู้สึกดีขึ้นรู้สึกสบายใจมากขึ้นปัญหาต่างๆนะครับ มันมีหนทางออกเสมอนะนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วเรื่องนึงต้องระวังเรื่องของเกี่ยวกับ การเดินทาง เอ่อขับรถขับลาใช้รถขึ้นรถลงเรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับการเดินทางระมัดระวังด้วยนะอาจจะมีเรื่องของเรือตกยางออกเข้ามานะตรงนี้นอกจากเรื่องสุขภาพ เรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุระมัดระวังนะครับมีขึ้นมานะอุบัติเหตุนะขับรถเรื่องของการเฉี่ยวชนเขาหรือโดนเขาชนนะครับ หรือมีเรื่องของมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทนะทำร้ายร่างกายกันอันนี้แอดมินพูดรวมพูดโดยรวมให้หมดเลยนะ มีสิทธิ์ขึ้นลงขึ้นศาลกันได้ตรงนี้ระมัดระวังทุกเรื่อง ตรงนี้เรามาต่อกันไพ่ใบที่สองเลยอ่ะ ใบที่สองไพ่ Nine of Pentacles หรือไพ่เก้าเหรียญการเงินนะครับอันนี้เรามาเข้าถึงเรื่องการเงินสถานการณ์ก่อนเมื่อกี้เราไพ่ไพ่ไพ่ของสิบดาบนะมันจะบอกเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุนะครับเรื่องตกยางออกที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพให้มากๆให้มากๆย้ำนะครับของชาวราศีธนูใบที่สองไพ่ Nine of Pentacles หรือว่าไพ่เก้าเหรียญเนี่ยนะ การเงินอันนี้มันพูดถึงเรื่องการเงินของท่านการงานการเงิน การงานการเงินของท่านเดือนนี้นะครับก็ ยังไปได้เรื่อยๆนะยังการเงินของท่านในเขาเรียกว่าสภาพคล่องยังมีอยู่ยังไม่ได้มีปัญหาหนักหนาสาหัสอะไรมากนะครับ การเงินอยากกินอะไรได้กินอยากซื้ออะไรได้ซื้ออยากใช้อะไรได้ใช้เขาเรียกว่าการเงินยังโอเคอยู่เลยการงานก็ถือว่า ยังไปได้เรื่อยๆถึงแม้ว่าเดือนนี้การงานของท่านมันยังแบบ จะไม่ได้ดีอะไรมากมายเขาเรียกว่าเหมือนเราทำงานเช้าชามเย็นชามอะนะครับเราเข้างานทำงานตามปกติออกไปปัญหาเรื่องงานในเดือนนี้ยังไม่มีอะไรมากแต่ที่มันจะมีเข้ามาก็คือเรื่องของสุขภาพสุขภาพ การเกี่ยวกับโรคภายในของท่านไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลดูสองการเดินทางระวังมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทขับรถเฉี่ยวกันชนกันปาดกันไปปาดกันมามีเรื่องมีราวเหมือนที่ออกในโซเชียลเน็ตเวิร์กเห็นปะ ออกตามโซเชียลออกตาม YouTube ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันจะมีเข้ามาในเดือนนี้ระมัดระวังให้มากๆมีปากมีเสียงเดินเดินอยู่โดนเขาเขม่นหน้าหรือไปเขม่นหน้าเขาเนี่ยมีการพูดจาท้าทายกันระมัดระวังหลีกเลี่ยงนะครับเดือนนี้แต่เรื่องเรื่องงานของท่านก็ดีเรื่องการเงินยังโอเคอยู่ยังไม่ได้มีอะไรที่มันลำบากใจมากเรื่องงานเรื่องเงินยังผ่านยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ใบที่สาม Knight of Pentacles อ่ะอัศวินถือเงินนะครับในเดือนนี้นะครับคุณต้องอ่าแอดมินจะบอกว่าไพ่อัศวินถือเหรียญน่ะตัวของชาวราศีธนูนะครับ คุณต้องอ่าวางแผนตัวเองให้มากๆวางแผนว่า เออในช่วงนี้กรกฎาคมนี้ไปเออ เศรษฐกิจโดยรวมนะแอดมินพูดถึงเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจในประเทศ หรือเศรษฐกิจ ต่างประเทศทั่วโลกก็ดีนะมันก็ค่อนข้างจะย่ำแย่นะบางประเทศก็เกือบจะล้มละลายก็มีนะตามข่าวก็เห็นกันอยู่นะครับ ตอนนี้แอด Knight of Pentacles มันเป็นช่วงเวลาที่ว่าตัวคุณเนี่ยควรจะ ที่ควรที่จะวางแผนสำหรับชีวิตเอาไว้หลายๆทางว่าอย่างเช่นว่า คุณมีงานประจำอยู่แล้วเนี่ยหรือมีกิจการตรงนี้เนี่ยปรากฏว่างานมันอยู่ตัวแล้วเราต้องมองว่าเฮ้ย ในอนาคตเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะมีความมั่นคงกับเราแค่ไหน เราจะถูก retire ออกไหมเราจะถูกเขา จำหน่ายออกไปหรือเปล่าหรือว่างานที่เราทำเนี่ยต่อไปมันจะมีโอกาสปิดตัวมันจะยุบไหมเนี่ย คุณมันเป็นช่วงเวลาในเดือนนี้ที่คุณควรจะวางแผนตัวเองวางแผนเพื่ออนาคตวางแผนด้านการงาน วางแผนด้านระเบียบการใช้เงินของคุณให้มันดีเลยจริงๆเลยเนี่ยนะเพราะเราไม่รู้ว่า อนาคตข้างหน้าต่อไปเนี่ยคุณต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคหรือเจอวิกฤตอะไรที่มันจะเข้ามาในชีวิตบ้างตรงเนี้ย เขาบอกเดือนนี้คุณควรจะหยุดพิจารณาตัวเองแล้วก็ วางแผนเกี่ยวกับเรื่อง การงานของท่านและการเงินของท่านด้วยควรจะวางแผนในเรื่องงานเรื่องเงินให้ดีเลยว่าอนาคตเนี่ย ควรจะกำหนดตัวเองน่ะไปในทิศทางใดถ้าเกิดเศรษฐกิจมันมันย่ำแย่ทั้งในประเทศแล้วก็ มันมีผลกระทบมาถึงเราตอนนี้คุณควรจะหาโอกาสหาเวลาวางแผนให้กับตัวเองว่าควรจะกำหนดตัวเองให้ไปทิศทางใดนะอันนี้ก็เหมือนว่าเป็นการ วางแผนวางแผนการให้ตัวเองก่อนนะยังไม่มีอะไร ใบที่สี่ เก้าดาบ ดาบขึ้นมาติดติด ใบที่สี่ เครียดคิดมากกังวลนอนไม่หลับ นะเป็นห่วง เป็นห่วงถึงอนาคตมองถึงอนาคตที่ยัง ไม่เป็นหลักแหล่งบางคนนะครับเครียดซีเรียสนะว่าตัวเองเนี่ยจะเอ่อ รับผิดชอบงานได้ไหมจะเลี้ยงครอบครัวได้ไหมตัวเองจะเอ่อ มีฐานะมีความมั่นคงในอนาคตไหมสัพเพเหระในเรื่องของเครียดต่างๆประเดประดังเข้ามาเนี่ย เนี่ยมันจะเข้ามาแอดมินถึงบอกมันเกี่ยวกับไพ่สิบดาบด้วยนะตรงนี้ ที่มันมันก่อให้เกิดความเครียดเนี่ยกายใจมันเครียดเมื่อไหร่แล้วร่างกายมันจะมีปัญหาขึ้นมานะคุณต้องระวังให้มากๆเดือนนี้ ถ้าทำได้นะครับแอดมินอยากจะให้ทำเกี่ยวกับเรื่องของสองอย่างนะครับเอ่อทำสมาธิเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์ เอาภาวนาสักวันละครึ่งชั่วโมงได้ไหมก่อนนอนนะ ใช้อานาปานสติก็ได้พุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนออะไรก็ได้นะครับ ทำให้ใจคุณมีความสุขแล้วคุณแผ่เมตตาไปทำก่อนนอนนะสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ เรื่องราวของอุบัติเหตุที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมที่เกี่ยวกับปาณาติบาตในอดีตชาติ กรรมมันเลยมาส่งผลของคุณในชาติเนี้ย บุญที่ควรจะควรจะทำใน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 เดือนนี้เหมือนกันกรกฎาคมของชาวราศีธนูนะเช่น ปล่อยสัตว์ที่เขากำลังถูกฆ่าในตลาดนะครับเช่นปล่อยกบกบก็มีนะปล่อยกบปล่อยหอย ปล่อยปลาที่กำลังถูกฆ่านะครับ ปล่อยให้เป็นอภัยทานนะเราขอปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกฆ่าเนี่ยให้เป็นอภัยทานให้ให้สัตว์เหล่านี้อยู่รอดปลอดภัย จากเพศภัยต่างๆนะแล้วมันจะส่งผลให้เราเนี่ย พลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับหรือจากหนักให้กลายเป็นเบาได้แต่ไม่ได้หายนะ จากเรื่องหนักๆเช่นว่าคุณจะเจออุบัติเหตุอะไรที่มันร้ายแรงเนี่ย จากที่มันต้องเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเบามา หกสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆนะครับลองทำดูนะปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกฆ่าตามตลาดนัดแอดมินแนะนำไว้นะปล่อยปลาปล่อยกุ้งปล่อยหอยปล่อยหอยปล่อยกบอะไรก็ได้มันมีหมดตลาดตลาดตลาดสดนะครับที่เขานำฆ่าเนี่ย เรามาดูต่อใบที่ห้า ใบที่ห้า Two of Pentacles วางแผนการเงินให้ดีนะครับนะถึงแม้ว่าเดือนเดือนนี้การเงินของคุณมันจะยังแบบมีความใช้จ่ายได้สบายยังมีความคล่องอะไรอยู่แล้วแต่แต่ว่า เดือนนี้มันยังมีความผันผวนความไม่แน่นอนบางทีเนี่ยอาจจะแบบ มีเรื่องของคนในครอบครัวล้มหนอนมอนเสื่อมไม่สบายเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยคุณต้องควักเงิน ควักเนื้อตัวเองจ่ายเรื่องบางเรื่องมันอาจจะเกิดขึ้นได้การเงินมีความผันผวนไม่แน่นอนในช่วงกลางๆเดือนนี้ไปนะ วางแผนการเงินที่ดีนะครับอาจจะมีเรื่องที่ว่าคุณต้องใช้จ่ายเงินโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวหรือไม่ทันได้คาดคิด มันมีโอกาสเป็นไปได้ตรงนี้นะ วางแผนให้ดีๆใช้จ่ายนะครับ เรามาต่อกันไพ่ใบที่หกไพ่ใบที่หกคือ ไพ่ใบที่หกไพ่ Eight of Wands ไพ่แปดไม้เท้าโอเคการการงานหน้าที่การงานของคุณความรับผิดชอบของคุณนะครับในเดือนนี้นะแอดมินถือว่าการงานของคุณก็ยังผ่านชิวๆอยู่ปัญหาเรื่องงานไม่ได้มีอะไรสาหัสมากมายนะ ปัญหาเรื่องเรื่องงานไม่ได้มีเรื่องหนักหนาสาหัสมากมายคุณควรจะแค่ว่า โฟกัสกับงานที่ทำอยู่แล้วก็อีกเรื่องนึงแอดมินอยากจะเตือนไพ่แปดไม้เท้า เราโฟกัสเฉพาะแค่เรื่องงานที่ มันอยู่ในหน้าที่ของเราเท่านั้นนะครับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เรื่องของบุคคลอื่นนะเอ้ยขอโทษเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของบุคคลอื่นเนี่ยในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้นะ อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่าเข้าไปแทรกแซงแล้วก็อย่าอย่าอย่าไปสอดรู้สอดเห็นเขาอะนะครับมันจะมีปัญหาตามมาได้เราโฟกัสแค่ความรับผิดชอบเรื่องงานของเราพอนะแล้วเดือนนี้ของคุณก็จะผ่านไปชิวๆเลยไม่มีอะไรแต่แค่ว่ามันจะมีเรื่องเครียดเข้ามาแอดมินเข้าใจแหละ เรื่องเครียดเรื่องกังวลเรื่องอะไรมันเป็นธรรมดานะ โฟกัสนะโฟกัสที่งานตัวเองนะครับไพ่แปดไม้เท้าอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นอย่าไปสอดรู้สอดเห็นในเรื่องงานของคนอื่นเขานะไม่งั้นมันจะมีปัญหาตามมาเราจะเดือดร้อนด้วย ใบที่เจ็ด แปดดาบ แปดดาบนะครับ ไพ่แปดดาบก็อ่ะเหมือนกัน เรื่องความคิดอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ อย่าเพิ่งไปกังวลอย่าเพิ่งไปมองว่าคนนู้นคนนี้จะ คิดคิดไม่ดีอะไรกับเราตอนนี้เก้าดาบผู้กังวลแล้วแปดดาบมาเนี่ยคุณพยายามกังวลคุณคิดร้ายเสมอรอบๆตัวคุณเนี่ย คุณคิดไม่ดีอะไรแบบนั่นกลัวว่าคนนู้นจะไม่หวังดีกับคุณคนนี้จะมาหาผลผลประโยชน์เนี่ย ตอนนี้คุณเครียดมากนะครับเก้าไม้เท้าเนี่ยลองหาเวลาพักผ่อนนะเอาหาเวลาพักผ่อนก็ได้ที่เป็นธรรมชาติดูธรรมชาติอะไรก็ได้นะปล่อยนกปล่อยปลาที่แอดมินแนะนำไปแล้วนะครับแล้วก็แผ่เมตตามากๆเดือนนี้คุณเครียดจริงๆแล้วมันจะส่งผลต่อสุขภาพ และจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยแอดมินเตือนเอาไว้ มาต่อเลยไพ่ดาบไม่อยากสาธยายแล้วมันก็แบบมันไม่ค่อยดีอ่ะ ใบที่แปด The Tower ไพ่ตึกพังทลายโอ้โหเกาะคำซัดนะ งานเอกสารนะครับอันนี้เตือนหน่อยนะเรื่องเอกสารการเซ็นค้ำเซ็นกู้ในเดือนนี้อย่าเด็ดขาดนะ ถ้ามีใครก็แล้วแต่มารบกวนคุณนะครับชาวราศีธนูว่า เออช่วยเซ็นค้ำประกันให้หนูหน่อยให้ผมหน่อยได้ไหมให้ฉันหน่อยได้ไหมเนี่ยฉันเดือดร้อนเนี่ยฉันต้องการจะกู้ หนี้ยืมสินมาแต่ว่าขาดบุคคลไปค้ำประกันเนี่ยถ้ามีตรงนี้เข้ามาอย่าเด็ดขาดนะครับ เจ๊งบงแน่นอนฟ้าผ่าตึกเนี่ย วินาศสันตโลตึกพังทลายเลยนะ ตรงนี้นะครับบอกมาแล้วนะ แอดมินเตือนนะครับตรงนี้มันจะมีเรื่องนี้เข้ามาเอกสารระมัดระวังอย่าเซ็นค้ำเซ็นค้ำค้ำประกันเงินกู้ค้ำประกันอะไรก็แต่เราไปค้ำไปออกหน้าให้ใครอย่าเด็ดขาดและเรื่องนึงที่แอดมินบอกไปแล้วว่า เราให้เรื่องของหน้าที่การงานโฟกัสที่งานของเราเท่านั้นในเดือนนี้อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอย่าไป สอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่นเขานะครับไม่งั้นตัวคุณจะพบกับความเดือดร้อนอย่างหนักเลยในเดือนนี้ มันมาได้หลายรูปแบบเนี่ยเตือนมาด้วย Tower เนี่ยฟ้าผ่าตึกพังทลายลงมาแล้วเห็นตามรูปนะครับ ใบที่เก้า The Star นะ ช่วงนี้คุณก็จะเหงาๆหน่อยนะ The Star ตามจริงมันควรจะโดดเด่นนะครับไพ่ The Star ไพ่แห่งดวงดาวนะ ถึงแม้คุณจะเป็นดาวค้ำฟ้าก็แล้วแต่แต่ช่วงนี้ ตัวคุณค่อนข้างที่จะ เศร้าสร้อยหงอยเหงานะ เหมือนแบบรู้สึกว่าชีวิตคุณเนี่ยความรู้สึกในใจคุณน่ะเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยอยู่คนเดียวนะไม่ค่อยมีเพื่อน หรือบางทีเราอยากจะปรึกษากับใครพูดคุยกับใครเขานะครับก็ หาคนที่ที่จะไว้วางใจเนี่ยพูดคุยไม่ได้นะบางทีคุณก็ต้องปลอบใจตัวเองนะเหมือนหนังดวงดาวเนี่ย ปลอบใจตัวเองให้กำลังใจกับตัวเองนะให้มันผ่านพ้นตรงนี้ไปแต่ไอ้วินบอกก็เลยว่านะครับก็อย่าไปคิดในแง่ลบนะ ตัวคุณเนี่ยยังมีเพื่อนยังมีพ่อมีแม่นะครับพยายาม ไม่สบายใจก็แล้วแต่ลองพูดคุยกับเขานะ หันหน้าพูดคุยปรึกษามันได้หมดแหละ ทุกอย่างมันมีทางออกมีทางแก้ไขคุณต้องรู้จักให้กำลังใจกับตัวเองก่อนในเดือนนี้นะกรกฎาคมนะครับ เรามาต่อสุดท้ายใบที่สิบ ใบที่สิบ The Hermit ไพ่พระฤาษีนะ สรุปนิดนึงนะครับเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเรามีเวลาไปวัดได้วันไหนเป็นวันหยุดนะเช่นเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ป่ะ เออวันเสาร์ก็ได้ วันเสาร์ในเดือนนี้บอกเลยว่าข้าพเจ้านี่อยากจะ เออมาสมาทานศีลบวชชีพราหมณ์ก็ทั้งสองวันเสาร์อาทิตย์ได้ไหมถ้าเป็นไปได้ ถ้าค้างไม่ได้ก็ไป รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานุ่งขาวห่มขาวสักครึ่งวันก็ได้นะครับ และแผ่อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะให้แก่ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยมีเวรมีกรรมร่วมกับเรามานะให้เขาได้รับผลบุญกุศลตรงนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ไปทำนะตรงนี้เพราะมันไพ่ ไพ่เกี่ยวกับนักบวชขึ้นมาตรงนี้นะครับมองบอกว่าคุณควรจะรักษากายวาจาใจในเดือนนี้มากๆนะครับ ให้มันผ่านพ้นเรื่องที่มันไม่ค่อยดีไปนะแอดมินก็เป็นห่วงก็บอกในตรงนี้แหละแต่เดือนนี้หนักๆจริงๆก็คือเรื่องของสุขภาพ เรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับระมัดระวังเลยแล้วก็เรื่องของการเดินทาง ขับรถขับลาระวังไปเฉี่ยวชนใครเขาเข้าหรือเขามาเฉี่ยวชนเราแล้วก็ เรื่องของการคอมเมนต์กันน่ะแล้วก็มีเรื่องมีราวชกต่อยเลือดตกยางออกก็เป็นไปได้หมด นะครับตรงนี้แอดมินก็ ขอฝากเตือนเอาไว้นะ ก่อนจบกันแอดมินนะครับก็ขอให้พรนะครับ ให้ชาวราศีธนูทุกๆท่านนะ ขอให้ท่านนะครับ ผ่านเรื่องร้ายต่างๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับมันไม่ดีที่มันเข้ามาในชีวิตเนี้ยก็ขอให้มันมาลายหายไปขอให้มันผ่านพ้นไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแต่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีธนูไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการงานของท่านดีการเงินดี ความรักที่มีความจริงใจที่บริสุทธิ์ใจ นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงบริบูรณ์นะครับโรคภัยไข้เจ็บมาลายหายไป และพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ